ตำรวจแห่งชาติ เพื่อแสดงมุทิตาจิต ชื่นชมผลการปฏิบัติงานของท่าน ขอเชิญรับชมค่ะ
จักจารึกก้าวที่เกรียงไกร รำลึกในใจตลอดกาลพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้เป็นดั่งฮีโร่และตำรวจในดวงใจของประชาชนชาวไทย ด้วยว่าเมื่อต้องการความช่วยเหลือ เราจะได้เห็นท่านลงพื้นที่ปฏิบัติการสำคัญอยู่เสมอ จากนักกีฬารักบี้ศิษย์เก่าวชิราวุธวิทยาลัย มีชื่อเรียกติดปากว่าแป๊กชื่อที่เพื่อนร่วมรุ่นบันทึกไว้ในหนังสือรุ่น 51 หน้า 49 สู่รั้วนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่ 36 อีกทั้งสำเร็จปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยเคนตักกี้สเตทประเทศสหรัฐอเมริกา ผ่านหลักสูตรอบรม สืบสวนสอบสวนจาก FBI หลักสูตรสืบราชการลับจากหน่วย Secret Service ของสหรัฐอเมริกา หลักสูตรต่อต้านก่อการร้ายนเรศวร 261 อรินทราช 26 และหลักสูตรสำคัญสำหรับผู้บริหารระดับสูง พลตำรวจเอกจักรทิพย์ได้เข้ารับราชการสังกัดกรมตำรวจ ซึ่งภายหลังเปลี่ยนชื่อเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ในตำแหน่งสำคัญตามลำดับ คือ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสงคราม รองผู้บัญชาการตำรวจน้ำ รองผู้บังคับการปราบปราม ผู้บัญชาการตรวจคนเข้าเมืองท่าอากาศยานแห่งชาติ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 และท่านได้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตั้งแต่ปี พ.ศ. 2558 จนถึงปัจจุบัน ผลงานโดดเด่น อาทิการเข้าเจรจากับนักโทษชาวเมียนมาที่แหกคุกและจับผู้บัญชาการเรือนจำสมุทรสาครเป็นตัวประกัน การติดตามจับกุมคลี่คลายคดีอาชญากรรมสำคัญหลายคดี การช่วยเหลือ 13 ชีวิตนักฟุตบอลทีมหมูป่าที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย ปฏิบัติการบุกเข้าคลี่คลายเหตุการณ์สะเทือนขวัญคนร้ายกราดยิงประชาชนที่โคราชซึ่งเหตุการณ์นี้ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในฮีโร่หยุดวิกฤตกราดยิงโคราชสมกับนามเรียกขานพิทักษ์หนึ่งของผู้ดำรงตำแหน่งผบ.ตร.ผู้นำของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ตลอดถึงภารกิจจิตอาสาที่ท่านได้กล่าวไว้ว่าการทำจิตอาสาทำความดีด้วยใจรักสำนึกไว้ว่าตำรวจต้องเสียสละทุกคนได้รับความภาคภูมิใจได้รับพระราชทานเสื้อผ้าพันคอไม่จำเป็นต้องระบุเวลาในการทำความดีไม่จำเป็นต้องกำชับเพราะตำรวจทั้งประเทศรู้อยู่แล้วว่าต้องช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจึงเป็นทั้งขวัญกำลังใจของผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นที่พึ่งพายามประชาชนเดือดร้อนคุณความดีที่ท่านทำตลอดมาจึงจะจารึกทุกก้าวที่เกรียงไกร รำลึกอยู่ในใจของผู้คนตลอดกาล
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใคร จดจำแม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจ ก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี
ไม่ไหวแล้ว
ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย คนดีไม่มี วันตาย
ขอเสียงปรบมือให้กับผบ.ตร.ยอดนักรบของพวกเราด้วย
คือวันดี เป็นวันที่แสดงมุทิตาจิต ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สุภวาระดิถีศรีวิลาสคาเกษียณอายุราชการ ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลร่วมจัดงานในการนี้ เพื่อมาร่วมแสดงความยินดีศรีสวัสดิ์ อำนวยพร
สมเด็จพระรามผู้ทรงสอน จึงมีพจนะวาจา ตรัสปราศัยแก่อสุรี เราขอเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย อีกทั้งพระสยามเทวาธิราชอันเรืองฤทธิไกร จักรีวงศ์ อำนวยพรอันสูงส่งแด่ท่านพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา โปรดอภิบาลรักษา ให้ท่านอายุยืน มีความสุขสดชื่นรื่นอุรา ปราศจากโรคาพยันตราย สุขสำเร็จสมหมายทุกทิวา ราตรีกาล เจริญด้วยจตุรพิธพรทั้งสี่ประการอย่างเปรมปรี ขออัญเชิญเทพเทวาทุกราศีในสวงสวรรค์ จุงเสด็จจรจรัญมาประทานทิพวารีโปรยบุปผามาลัย ร่วมอำนวยอวยพรชัยให้สรรพสิ่งมิ่งมงคลดลบันดาล แด่ท่านพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ตลอดกาลนานเทอญ
บอกเขาเอาไอ้นั่นลงด้วย กล้องพี่จะหมด พี่ครับ พี่ครับ